สังคมและวัฒนธรรมอาเซียน สหพันธรัฐมาเลเซีย ภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ที่ตั้งและขนาด สหพันธรัฐมาเลเซีย มีพื้นที่รวม 328,657 ตารางกิโลเมตร การแบ่งภูมิภาค ประเทศแบ่งออกเป็นมาเลเซียตะวันออกและตะวันตก โดยมีระยะห่างกันประมาณ 750 กิโลเมตร โครงสร้างการปกครองประกอบด้วย 11 รัฐ และ 3 เขตการปกครองพิเศษ โดยมีกัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวง และปุตราจายาเป็นเมืองกลางการปกครอง ภูมิประเทศและอากาศ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง โดยมีภูเขาคินาบูลูเป็นจุดที่สูงที่สุดในคาลิมันตัน 4,095 เมตร มีอุณหภูมิเฉลี่ยระหว่าง 22-36 องศาเซลเซียส ทรัพยากรธรรมชาติและเศรษฐกิจหลัก เป็นผู้ผลิตน้ำมันปาล์มอันดับสองของโลก และผู้ผลิตยางพาราอันดับสี่ของโลก มีทรัพยากรสำคัญอื่นๆ เช่น ปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติ บริหารโดยปิโตรนาส ดีบุกเคยเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งในทศวรรษ 1970 และป่าพรุ ความหลากหลายทางชีวภาพ มีอุทยานแห่งชาติกูนุงมูลูที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และเป็นแหล่งดำน้ำสำคัญที่มีปลาทะเลหลากหลายกว่า 3,000 ชนิด ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ ยุคแรกเริ่มและอิทธิพล มาเลเซียได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียและจีน มีหลักฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เช่น ถ้ำไนอา อายุ 40,000 ปี และมนุษย์เปรัก กลุ่มชนเดิมประกอบด้วย เซมัง เซนอย โปรโตมาเลย์ มาจากจีนใต้ประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตศักราช และดูเทโรมาเลย์ประมาณ 300 ปี ก่อนคริสต์ศักราช มะละกาเป็นเมืองท่าสำคัญและศูนย์กลางการค้าทางทะเลระหว่างจีนและอินเดียในช่วงศตวรรษที่ 1400 อาณานิคมและการยึดครอง โปรตุเกสเข้ายึดครองมะละกาในปี 1511 ตามด้วยดัตช์เข้ายึดคืนในปี 1640 อังกฤษเข้ามาตั้งแต่ปี 1722 และจัดตั้งอาณานิคมช่องแคบในปี 1826 อังกฤษรวมสี่รัฐเข้ากับสหพันธรัฐมลายูในปี 1896 ญี่ปุ่นบุกแหลมมลายูในปี 1941 ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เอกราชและการก่อตั้งประเทศ อังกฤษกลับมาหลังสงครามโลกและเผชิญการต่อต้าน สหพันธรัฐมลายูได้รับเอกราชในวันที่ 31 สิงหาคม 1957 มีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกในปี 1955 โดยมีตุนกู อับดุลรามาน เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก มาเลเซียก่อตั้งขึ้นในวันที่ 16 กันยายน 1963 โดยรวมสิงคโปร์ ซาบาห์ และซาราวักเข้ามาในสหพันธรัฐ สิงคโปร์แยกตัวออกไปภายใน2 ปีหลังการก่อตั้ง มาเลเซียเผชิญกับความขัดแย้งทางเชื้อชาติและการเมืองหลังการก่อตั้ง แต่สุดท้ายพลเมืองต่างชาติก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติ